ส่งต่อน้องยูริ tokyo music ครับ
สวัสดีครับพ่อบักเบนซ์เจ้า คนเอียงมาเป็นตาสังเอาหายประทับใจหลายริมฝีปากบางบางพูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนางยันเดินหลงทางเอวบางบ่เอินคืนใจหนึ่งฝืนอีกใจก็จดจ่อหลับลับหล่อล่อบ่วุ่นวายสับสนจะป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มาย้อนบ่คิดรู้ตอนลูกหนึ่งคนไผเสี่ยวสั่งเมียเขาบ่เอางานคือบ้านเพิ่นผัวหาเงินในใส่ทางไผบันบ่วางลูกกระจ้างให้คนอื่นดูแลบ่แวแวเสียงดังคือตั้งหลังไก่ลำคำคนเบาตัดผมผิดเจ็ดมือปงเอาเมียผิดคิดจนตายคือผู้ใต้ขอบดงโกโกงที่เดิมคิดอยากเริ่มมาคนใหม่มานอนเฮียงยังเป็นเพียงความฝันฝันใจในคำเบา รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักษาผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอแต่บักเป็นถึงเตือนใจไม่เปลือเอาอย่างนี้ไหมเออได้บอกเขาถามก่อนนอนฝันพออีหลีบอคือคำว่าสิป่าแม่บักเป็นเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากบ่เพียวสิเลิกเกี่ยวทางเขาเอาอีหลีเดชายปล่อยเบื่อหลายเด้เมียเขาโอ้โอ้ ขอบคุณครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
เพลงหากินเพลงหากินเพลงหากินฮึบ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  มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาที่เขาเรือนหอ เครื่องไปในงานมันดังสะท้านสันหลังกาหันควันไอสะทุบอกสะตื่นขึ้นนี่เสียเขาแท้ๆละน้อง เขาคงสีคันเขาคงสีย่องจนกองอ่อนเหยาะเราแต่สีเฮ็ดกันโลทั่วบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอลสาเด้อสามใบแต่คือสวรรค์สั้นได้อื่นอายแน่เด้อยามเธอมีแห่งคือฮอตอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าเป้าเงินหนาหน้าตากาล้อบานหลังท่อบังใจน้องมันแค่บางบางถือเงินเขาหวยบ้านกาเล่แกว่ง เงินไอ้บอหนาหน้าตาบอพานบานหลังบอใหญ่บอมีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเป้าภูเขามาแต่ง มือแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงคิดทับเจ้าจนสอดแจกคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงมีเฮียหรือไปใดแน่คือสวรรค์สั้นใดอื่นอายแน่เด้อยามเธอมีแห้งกุนฮอตอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่คอยกอดเศร้ากอดแล อาอื่นอ แน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง หน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว เพื่อทอดอายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดผัวเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าเงินหนาหน้าตากาล้อบ้านหลังพ่อบังใจน้องมันแค่บางมันคือเงือเขาบวยมันกะเล็กแหวง เงินไอบ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกีตับเจ้าจนสอดแจงคลิปแล้วจังแม่นแสลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงมีเฮียหรือไปใดเด้อคือสวรรค์สั้นใดเอินไอแน่เด้อยามเด้อมีแห้งเพื่อนฮอตไอแน่เด้ อยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลงอาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เอวมาเอวมา ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ป้าดพี่น้องยังอดใจรอนะครับวันนี้ในฐานะผู้บริหารค่ายเพลง tokyo music มือมารวมแสดงความยินดีกับวันเปิดฤดูกาลของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขออวยพรให้ทีมงานสาวน้อยฤดูกาลนี้ปังปังหมันหมานไปใส่มาใส่มิดหมอแค้นแฟนหมอล่ำให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเดินพาไปใส่กับปลอดภัยเด้อไอจูเด้อความทางทีมคณะความทาง อาจารย์นักดนตรีอ้าวส่งไทยก่อนล่ำสองก่อนล่ำมวลมวลก่อนพบพ่อโชว์ใหญ่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับน้องสีแกมครับ ลืมใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอยู่เอาไปเราบอกเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็ที่แถมมีเสน่ห์เป็นกองจองเดิมมาที่เคยคำครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเนอ
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ็บจังมาจับทิมใจมองใจแล้วก็ดูหัวพันไปคงไล่แรงกาหน้าไปหน้าพละพวกพันลายแม่ห้างมหาเสน่ห์จากกว่าสาวๆนักเรียนมอ ห้างยังเจ้า
สาวสาวสาวนักเรียนมอ ไอ้ที่รอก็แต่ละสาวไม่ห่างคนงามก็ไม่เคยเคยมีแฟนตามมาธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเลยเคยแผ่วเคยปอนก็พ่อว่าละเป็นทหารหากใครทำใจไว้ก็พ่อฟังไม่น้องเอ่ยไอ้วังเสยแม่ห่างคนใด
สบายใจได้เคียงได้ไกลได้พูดได้คุยว่าสุยสุยทางชมมาดูก็หูเลยน้องเนื้อยังถึงเป็นแม่ห้างกะพอได้ห่างคือกะทอประสบการณ์จะคงมากพอทั้งปีนี้น้องเลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากเลยอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านแล้วแก้วตาเรื่องมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย ต้องเลยว่าสาวแม่ห้างนางพี่ดำพี่ดีพี่ลีเดอร์ทรงปากการน้ำพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเลยเจาะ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  โดนไงมาไล่คนกะตามต่างมันบ่พังจังสั่งมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องพี่อยากห่วงชีวิตกับแม่ห้างสะเลว อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
หักเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดำปีดียาอีลีเดอร์สมภาการนั่นเพียงคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึกจอถึกจอถึกจอจอจอถึกจอถึกจอถึกจอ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 เดาเดาลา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 เดาลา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 เดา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  เคยถือจอโดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสันมันบ่ห่างจังแล้วก็ทอได้น้องพี่ อยากห่วงที่วี กับแม่ห้างซะแล้ว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
เป็นตัวแทนบอสโจขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้
ครับ
มีอะไรจะคุยกับแฟนคลับหน่อยไหมครับ
บ่หลายแล้วคุยบ่หลายแล้วมันดึกแล้ว
คุยคุยไลฟ์แล้วใช่ไหม
การแสดงเพิ่นทรออยู่ด้านหลังอลังการงานโชว์ปีนี้อยากบอกอย่างเดียวทำถึงมากทั้งฉากแสง้สีเสียง
ยาวแล้วเนาะ โอ ใช่ไหมครับ
เออเฮ็ดคักเฮ็ดแน่จอ แอล อี ดี ยืนหนึ่งปีนี้ให้ยืนหนึ่งเลย
ก็ไม่มีใครยืนด้วย
ไม่มีใครยืนด้วย
<laughs> ทุกคนเขานั่งหมดแล้วโอเคก็
ครับผมก็ ส่งต่อให้กับทีมงานเลยกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับอ่ะขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครับผ
ับ
ม
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกัน ครับ มาแล้วก็ มาครับ
สวัสดี